สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านปรีชาเจริญยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะทรงหล่อมารีวิวไว้ให้นะครับ เป็น TOYOTA Hilux REVO SMARTCAB สองจุดสี่ E ปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพคันนี้นะครับดูสวยมากๆครับ ทางร้านเปิดราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาท สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ สภาพคันนี้นะครับ สภาพสีดำเดิมโรงงานไร้รอยขีดข่วนก็ว่าได้นะครับ สีดำไม่มีการเก็บสีนะ อ่า แล้วมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีเป็นกระจังหน้าของ ที อาร์ ดี อี นะครับ เป็นชุดแต่งของ ที อาร์ ดี ดูดุดันเสริมความหล่อให้กับตัวรถนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีเป็นล้อแต่งนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมยางเหลือๆนะครับ ล้อแม็กเป็นของ อี เอ็ม อาร์ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ปั๊มเบรกเป็นโบสีแดงจัดๆนะครับ ทางร้านก็ติดเป็นฟิล์มกระจกมืดมาให้ด้วยนะครับ ก็ดูสวยๆคุ้มนะครับ แล้วก็ติดเป็นกันสาดมาให้ด้วยครับของ Revo นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังโลโก้เดิมอยู่ครบนะครับ ไฟเลี้ยวหลังไฟเบรกหลังอยู่ครบนะครับ ติดหมดทุกจุดนะครับ แล้วก็ติดตั้งเป็นคานกั้นมาให้ด้วยครับ สีไทเทเนียมนะครับสวยๆท่อเป็นท่อเดิมนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็เป็นแคปเปิดกว้างได้มากนะครับ ด้านหลังเบาะด้านหลังแคปก็สามารถนั่งได้นะครับ ส่วนเบาะคนขับกับข้างคนขับก็เป็นเบาะผ้านุ่มๆนะครับ นั่งกระชับสัดส่วนแน่นอนนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ นุ่มๆนะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เลขไมล์ครับวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อย กว่าโลนะครับ ตอนนี้ก็มีเป็นจอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ฟังเพลงอะไรได้สะดวกสบายนะครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ ก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ สภาพโดยรวมโอเคนะครับ ภายใน มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดสี่ ลิตร หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สภาพห้องเครื่องดูสวยใสนะครับ แบตเตอรี่ ใช้งานได้ปกตินะครับคานหน้าเดิมนะครับ น็อตเดิมโรงงานไม่มีการขยับงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากระโปรงหน้า โลโก้มอกสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพรีโวคันนี้นะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับ ว่าสภาพเดิมๆนะครับ ชุดแต่งจัดให้เน้นๆนะครับ ลูกค้าซื้อไปถือว่าคุ้มนะครับ ราคานะครับก็เปิดขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาท สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ปรีชาเจริญยนต์นะครับ หรือจะถ้าเข้ามาในที่ Facebook ปรีชาเจริญก็ได้นะ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ร้านปรีชาเจริญยนต์ยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ